เฮ็ดอีหยัง นั่งเฮ็ดหยัง
เอาพักเบรก
เบรกอีหยัง งานมีก็เฮ็ดไปรถเพียง มีแต่เบรกแต่เบรก
เอา
พนมมือ
พนมมือเฮ็ดหยัง
พนมมือ นั่นล่ะอย่าเบรก นั่นล่ะเงินเอาใส่มือให้
ให้พนมมือหยัง
พนมมือ ก็ข่อยเทศน์อยู่นี่เด้ ข่อยเทศน์เจ้าโดนเลยเด้นะ โอ้ย เอาบักขามเทศ
โอ้
เทศน์โดนเลยแหม
เทศน์นี่หยังก็
ขอบคุณครับด้วย
เทศน์นี่หยังคือบ่ได้ยินมันเทศน์
ลุกขึ้น ขอบคุณครับด้วย
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับหยังก็มีแต่สิกินมันนี่แหละ
เอา ข่อยให้บักขามเทศเจ้าแหม
ขามเทศ
ขอบคุณครับ ลุกขึ้น
เจ้านี่ก็สรรหามาเว้าเนาะ
ลุกขึ้น ขอบคุณครับเทื่อหนึ่งด้วย
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณครับ
เอา แอว
ครับ ขอบคุณครับ เอา ขอบ